นะครับ สวัสดีครับ กลับมาต่อกันนะครับในคลิปที่เท่าไหร่ล่ะ คลิปที่หกนะครับ คือปฏิกิริยาของสารประเภทแอลกอฮอล์กรดอินทรีย์ เอสเทอร์ แอลดีไฮด์แล้วก็เอไมด์นะครับ อ่ะเรามาดูที่ปฏิกิริยาของสารประเภทแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ มีปฏิกิริยาสองสองอันเนี่ยที่เราควรรู้ไว้นะครับ อันแรกคือแอลกอฮอล์ทำปฏิกิริยากับโซเดียมนะครับ เวลาเกิดปฏิกิริยาเนี่ยก็คือไอ้ H เนี่ยของแอลกอฮอล์เนี่ยจะสลับตำแหน่งกับโซเดียมนะครับ ก็อย่างตัวนี้จะได้ออกมาเป็น ซี เอช สาม ซี เอช สอง โอ เอ็น เอ แบบนี้นะครับ และบวกด้วยแก๊สไฮโดรเจนนะครับ ก็คือเป็น เอช สอง แบบนี้ จากนั้นเราดุลสมการเพื่อให้สองข้างสมการเนี่ยมันเท่ากันนะครับเราดุลออกมาก็ได้เป็นสอง สอง สองนะตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับอ่ะปฏิกิริยาถัดมาครับ คือปฏิกิริยา dehydration of alcohol นะครับ คือการขจัดน้ำของแอลกอฮอล์โดยใช้กรดซัลฟิวริกเข้มข้นเนี่ยเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ ก็คือเวลาเกิดเนี่ย ก็คือเราจะดึงเจ้า โอ เอช เนี่ยออกมานะครับ แล้วก็ดึง ซี เอช สาม เนี่ยเราจะแบ่งออกมาเป็น ซี เอช สอง กับ H นะครับไอ้เจ้า H เนี่ยเราจะเอามารวมกับ โอ เอช ตรงนี้ได้มาเป็น เอช ทู โอ นะครับ ก็คือตอนนี้เราเหลือเป็น ซี เอช สอง กับ ซี เอช สอง เป็น double bond แบบนี้นะครับ เราก็จะบวกด้วย เอช ทู โอ นะครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของ dehydration of alcohol นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ได้เป็นแอลคีนแล้วก็น้ำนะครับ แบบนี้อ่ะถัดมาครับเป็นปฏิกิริยาของสารประเภทกรดอินทรีย์หรือกรดคาร์บอกซิลิกนะครับ ปฏิกิริยาแรกคือเจ้ากรดคาร์บอกซิลิกเนี่ยทำปฏิกิริยากับโซเดียมนะครับ ได้แก๊สไฮโดรเจนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ อย่างอันนี้ก็คือไฮโดรเจนเนี่ยสลับที่กับโซเดียมนะครับ สลับกันแบบนี้ อันนี้จะได้เป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอ็น เอ ออกมา อันนี้คือโซเดียมแอซิเตตนะครับ แล้วก็ได้ออกมาเป็น เอช ทู ก็คือแก๊สไฮโดรเจน จากนั้นเราดุลสมการสองข้างให้เท่ากันนะครับ ก็จะได้เป็นสอง สอง สอง แล้วอันนี้เป็นหนึ่งนะครับนำหน้าเลขหน้าแก๊สไฮโดรเจนเป็นหนึ่งนะครับ แบบนี้ ถัดมาครับ ปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ จะได้เกลือและน้ำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ก็คืออันเนี้ย H เนี่ยครับจะไปจับกับ โอ เอช อันนี้ ส่วนโซเดียมเนี่ย จะย้ายมาแทนที่ไฮโดรเจนที่ไปทำปฏิ ไปอยู่กับ โอ เอช นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาก็จะเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอ็น เอ ก็คือเจ้าตัวนี้ชื่อโซเดียมแอซิเตตนะครับ แล้วก็ได้ออกมาเป็น เอช ทู โอ ครับ แบบนี้ อันนี้เราไม่ต้องดูสมการนะครับ เพราะว่าสมการเนี่ยตอนนี้มัน balance กันทั้งสองข้างแล้วนะครับ อ่ะ ถัดมาครับ กรดอินทรีย์ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับ ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ อันเนี้ยก็คือเป็นกรดอะซิติกทำปฏิกิริยาครับ โซเดียมไบคาร์บอเนตใช่ไหมครับ จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น โซเดียมแอซิเตตก็คือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอ็น เอ ตัวเนี้ยครับ ก็ได้ออกมาเป็น ซี โอ ทู แล้วก็ เอช ทู โอ นะครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ได้ อันนี้คือจากนั้นเราก็เช็คดูว่าสมการสองข้างเนี่ยมันเท่ากันหรือยังนะครับ แต่อย่างอันเนี้ยคือสมการทั้งสองข้างเนี่ยเท่ากันแล้วนะครับ ก็คือจะตอบแบบนี้ได้เลย อ่ะ ข้อถัดมาครับ ปฏิกิริยาถัดมาคือปฏิกิริยาของสารประเภทเอสเทอร์นะครับ ปฏิกิริยาแรกคือ esterification หรือว่าการเตรียมเอสเทอร์นะครับ คือการนำสารประเภทกรดอินทรีย์กับแอลกอฮอล์เนี่ยมาทำปฏิกิริยากันนะครับ โดยมีกรดหรือ H บวกตัวเนี้ย โปรตอนเนี่ย เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ แล้วมีการใช้ความร้อนนะครับ คือเครื่องหมายสามเหลี่ยมอันนี้ เวลาเกิดปฏิกิริยาเนี่ยครับ อย่างอันนี้นะครับ เป็น กรดแอซิติกกับเมทิลแอลกอฮอล์นะครับ ก็คือ เราจะดึง โอ เอช ของกรดแอซิติกเนี่ยกับ H ของไฮโดรเจนของ อันเนี้ยมารวมกันนะครับ ส่วนอีกก้อนหนึ่งเนี่ย ซี เอช สาม โอ เนี่ยจะไปรวมกับ ซี เอช สาม ซี โอ ของกรดแอซิติกอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราที่ได้ออกมาจะเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ซี เอช สาม แบบนี้นะครับ ตัวนี้คือ เมทิลเอทานโนเอตนะครับ แล้วก็จะได้อีกตัวหนึ่งก็คือน้ำ เอช ทู โอ นั่นเองนะครับ อันนี้คือ ปฏิกิริยาของสารประเภทเอสเทอร์นะครับ อันแรก อ่ะ อันถัดมาครับ เป็น กรดซาลิซิลิกครับ กับ เอ่อกรดฟอร์มิกนะครับ เวลาทำปฏิกิริยากันเนี่ยครับ เราจะเลือกทำตรงไหน ก็คือเป็น เอช ซี โอ โอ อันนี้มาทำปฏิกิริยากับ O ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้นะครับ ส่วน H เนี่ยไฮโดรเจนตรงเนี้ยไปทำปฏิกิริยากับ โอ เอช ของ กรดฟอร์มิกนะครับ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ คือ นี่ครับผลิตภัณฑ์ ตัวแรกนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ได้ออกมาก็คือน้ำนั่นเองครับ อันนี้คือปฏิกิริยา esterification นะครับ อ่ะเราไปดูปฏิกิริยาถัดไปนะครับ คือปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสครับ คือการตัดสารประเภทเอสเทอร์นะครับ คือผลิตภัณฑ์ที่เราได้จะเป็นสารประเภทกรดอินทรีย์กับแอลกอฮอล์นะครับ โดยมีการใช้กรดเป็นตัวเร่งแล้วก็มีการใช้ความร้อนนะครับ เวลาเวลาเราตัดเนี่ยครับ เราจะตัดระหว่าง ซี โอ ที่เป็น O สองออกซิเจนสองตัวแบบนี้ครับ คือตัดแบ่งครึ่งไปเลย แล้วเราหาก่อนว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งของกรดอินทรีย์กับฝั่งไหนเป็นฝั่งของ แอลกอฮอล์นะครับ ส่วนน้ำเนี่ยเราจะแบ่งออกมาเป็น โอ เอช กับ H นะครับ โอ เอช เนี่ยจะไปทำปฏิกิริยากับฝั่งของกรดอินทรีย์นะครับ ซึ่งในข้อนี้ก็คือ ซี เอช สาม ซี โอ ตัวนี้นะครับ ส่วน ไฮโดรเจนเนี่ยจะไปทำปฏิกิริยาฝั่งของแอลกอฮอล์นะครับ คือผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาเราจะเขียนทีละตัวนะครับ เอาเขียน ผลิตภัณฑ์ที่เป็นกรดอินทรีย์ก่อนก็คือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช ตัวนี้คือกรดแอซิติกนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ได้คือ ซี เอช สาม ซี เอช สอง โอ เอช นะครับ หรือว่า เอทิลแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวแรก อ่ะจากนั้นดูอีกข้อหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็แบ่งครึ่งระหว่างออกซิเจนนะครับ แบ่งแยกออกไปเลยออกซิเจนสองตัว เราหาฝั่งของ แอลกอฮอล์ก่อนนะครับ ฝั่งของแอลกอฮอล์ก็คืออยู่ด้านซ้าย ส่วนฝั่งของกรดอินทรีย์นะครับ อยู่ทางขวาอันนี้ไฮไลท์สีเหลือง จากนั้นน้ำก็แบ่งเป็น โอ เอช กับ H นะครับ โอ เอช เนี่ยไปทำกับฝั่งของกรดอินทรีย์ ส่วน H เนี่ยไป ทางฝั่งของแอลกอฮอล์นะครับ ข้อนี้ก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นเราเขียนกรดอินทรีย์ก่อนนะครับ ก็คือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช ตัวนี้คือกรด แอซิติกนะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่ได้คือเมทิลแอลกอฮอล์นั่นเองครับ นี่ครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ได้ มันเหมือนเป็นปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสเนี่ย เหมือนเป็นปฏิกิริยาย้อนกลับของ esterification นั่นเอง นะครับ อ่ะเรามาดูปฏิกิริยาถัดไปกันดีกว่านะครับ ปฏิกิริยาถัดไปเนี่ยคือปฏิกิริยา saponification หรือการเกิดสบู่สบู่นะครับ คือนำเอสเทอร์เนี่ยมาทำปฏิกิริยากับเบสนะครับ จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นกรดอินทรีย์นะครับ ก็คือ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะทำอันนี้ก่อนนะครับ เราจะแบ่งแบ่งแยกออกซิเจนสองตัวออกจากกันก่อน แล้วก็ เราหาฝั่งแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ คือไฮไลท์สีชมพูตัวนี้คือ ซี เอช สาม โอ ตรงนี้คือฝั่งแอลกอฮอล์ ส่วนไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยคือฝั่งของกรดอินทรีย์นะครับ กรดอินทรีย์เนี่ยจะไปทำปฏิกิริยากับ โซเดียม เอ็น เอ โอ ตัวตรงนี้นะครับ ส่วนไฮโดรเจนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะไปทำปฏิกิริยากับ จะไปอยู่กับ ที่เป็นสารฝั่งแอลกอฮอล์นะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราได้เนี่ย อันนี้ข้อนี้จะได้ออกมาเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอ็น เอ หรือว่าโซเดียมแอซิเตตนะครับทำปฏิกิริยากับ กับเมทิลแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้นะครับ คือผลิตภัณฑ์ที่เราได้ออกมา หลายคนอาจจะสงสัยที่มาของสมการนะครับ ว่าสมการนี้มันมาอย่างไงนะครับ ก็คือ ขั้นตอนแรกเนี่ยครับ คือจะเป็น ซี เอช สาม โอ โอ ซี ซี เอช สาม แบบนี้นะครับ และบวกด้วยน้ำนะครับ อันนี้คือเหมือนขั้นตอนแรกเนี่ยคือเหมือนเป็นปฏิกิริยาที่เป็นไฮโดรไลซิสนะครับ คือเราจะแยกออกมาเนี่ยจะได้เป็น อันนี้นะครับ เราแบ่งแยกมันออกมาเนี่ยจะได้เป็น กรดอะซิติกครับ แล้วก็เมทิลแอลกอฮอล์นะครับ ดังนั้นอันนี้คือสมการที่หนึ่ง ถัดมาสมการที่สองเนี่ย เราเอากรดอะซิติกเนี่ย มาทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น โซเดียมแอซิเตตนะครับ แล้วก็รวมกับน้ำ นะครับ อันนี้ จากนั้นเราเอาสมการที่หนึ่งรวมกับสมการที่สองนะครับ ตัวไหนที่เหมือนกันเราก็ตัดกันนะครับ ก็อย่าง กรดอะซิติกนี้ตัดกันนะครับ เอช ทู โอ นี้ตัดกันครับ อันนี้คือที่มาของสมการของ saponification นะครับ ก็จะได้เป็น เมทิลเอทานอเอตนะครับ รวมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยจะได้เป็น โซเดียมแอซิเตตนะครับ อันนี้คือเกลือ แล้วก็เมทิลแอลกอฮอล์นะครับ ตัวนี้ นะครับ อ่ะ อันนี้คือ ปฏิกิริยาของ saponification นะครับ อ่ะ เรามาดูปฏิกิริยาของสารประเภทแอลดีไฮด์บ้างดีกว่า ที่ควรรู้คือการทำปฏิกิริยากับสารละลายเบเนดิกต์นะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราได้เนี่ย จาก จากเดิมอันเนี้ย ซี เอช สาม ซี เอช โอ ตัวนี้จะมีชื่อว่า เอทานอลนะครับ เราจะได้ออกมาเป็น อะซิเตตแบบนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็บวกด้วย copper one oxide นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราได้จะออกมาเป็นน้ำนะครับ จากนั้นสิ่งที่เราทำต่อคือดุลทั้งสองข้างของสมการเนี่ยให้มันเท่ากันนะครับ เดี๋ยวผู้สอนจะดุลให้เลยแล้วกันนะครับ copper สองบวกเนี่ยได้เป็นสอง ไฮดรอกไซด์ไอออนเป็นห้า แล้วก็น้ำเนี่ยเป็นสามนะครับ คือ อันนี้ครับมันจะเกิดเป็นตะกอนนะครับ อันนี้เป็นตะกอนสีส้มของ copper one oxide นะครับ เกิดตะกอนสีส้มเราเขียนไว้ก่อน แบบนี้นะครับ อ่ะเรามาดูปฏิกิริยาถัดมานะครับ เป็นสารประเภทสุดท้ายนะครับ คือเป็นสารประเภทเอไมด์นั่นเองครับ เอไมด์เนี่ยทำปฏิกิริยา คือการทำปฏิกิริยากันระหว่างสารประเภทกรดอินทรีย์นะครับ กับเอมีนนะครับ ถ้าสมมติมันทำที่อุณหภูมิห้องเนี่ยครับ จะได้ออกมาเป็นเกลือ แต่ว่าถ้าเกิดการให้ความร้อนเนี่ย จะเกิดเป็นเอไมด์ครับ โดยใช้ความร้อนเนี่ยเป็นตัวเร่งนะครับ ก็อย่างเช่นอันแรกเนี่ย ก็คือเป็นกรดอะซิติกกับ เอ็น เอช สาม นะครับ ก็คือแอมโมเนียนะครับ ถ้าเราเอาแค่ที่เป็นเกลือก่อนนะครับ เกลือเนี่ยไฮไลท์ไว้สีชมพูก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าออกมาเป็นเอไมด์นี่เราจะไฮไลท์ด้วยสีเหลืองแล้วกันนะครับ คือนี่ครับจะได้มาเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบ เอ็น เอช สี่ บวกแบบนี้ครับ อันนี้คือออกมาเป็นเกลือนะครับ แต่ถ้าสมมุติเรามีการให้ความร้อนเข้าไปเนี่ย ผลิตภัณฑ์ที่เราจะได้ออกมาเนี่ย ก็จะได้เป็นเอไมด์นะครับ ก็คือเป็น ซี เอช สาม ซี โอ เอ็น เอช สอง แบบนี้นะครับ แล้วก็บวกด้วยน้ำ ก็คือจากอันนี้ครับ เราเอาออกซิเจนออกไปตัวหนึ่งนะครับ และเอาไฮโดรเจนของไอ้เจ้า เอ็น เอช สี่ เนี่ยออกไปสองตัวนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้ ส่วนอันที่เอาออกไปเนี่ยคือมันจะเกิดออกมาเป็นน้ำนะครับจากนั้นเราดูอีกปฏิกิริยาหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกรดอะซิติกบวกกับเมทิลเอมีนนะครับ ก็จะได้เป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบนะครับ เอ็น เอช สาม บวก แล้วเป็น ซี เอช สาม แบบนี้นะครับ ตัวนี้ อันนี้คือถ้าทำที่อุณหภูมิห้องอันนี้คือเกลือนะครับ เกลือเนี่ยเอาเราไฮไลท์ไว้ก่อนเป็นสีชมพูนะครับ ตรงเนี้ยทั้งสองข้อเลย อันนี้คือเกลือ แต่ว่าถ้ามีการให้ความร้อนเนี่ยครับ ก็คือเราจะดึง O ออกซิเจนออกมาตัวหนึ่ง แล้วก็ดึงไฮโดรเจนจาก เอ็น เอช สาม เนี่ยออกมาสองตัวนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์จะเหลือเป็น ซี เอช สาม ซี โอ เอ็น เอช แล้วก็ ซี เอช สาม แบบนี้นะครับ และบวก เอช ทู โอ แบบนี้ นี่คือสารประเภท เอไมด์ ที่เราได้ออกมานะครับ ตัวนี้ อ่ะแล้วก็ปฏิกิริยาสุดท้ายของ อ่าสารประเภท เอไมด์ นะครับ ก็คือการเกิดไฮโดรไลซิสเนี่ยไฮโดรไลซิสของ เอไมด์ เนี่ยเกิดได้ทั้งในกรดและใน เบสนะครับ อ่ะเกิดในกรดก่อน ก็คือเป็นสารประเภท เอไมด์ เนี่ยกับ เอช ทู โอ ใช่ไหมครับ เราจะแบ่งมันได้ออกมาเป็น สารประเภทกรดอินทรีย์นะครับ แล้วก็รวมด้วยสารประเภทเอมีนนะครับ แบบนี้ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ กำหนดให้เขาเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองถ้าเกิดในภาวะกรดเนี่ยครับ เราจะเลือกดึง เอ็น เอช สาม ออกมานะครับ นำ เอ็น เอช สาม เนี่ย มารวมกับ ไฮโดรเนียมไอออนนะครับ ก็จะเกิดผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น เอ็น เอช สี่ บวกนะครับ รวมกับ เอช ทู โอ แบบนี้ อันนี้คือในภาวะกรดนะครับ อ่ะส่วนในภาวะเบสก็เกิดได้ เกิดสองขั้นตอนเหมือนกันนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเกิดเหมือนกันเลย ผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาก็จะเป็น สารประเภทกรดอินทรีย์นะครับ และบวกด้วย สารประเภทเอมีนนะครับ ในภาวะกรดเนี่ย ภาวะกรดเราจะเอา เอ็น เอช สาม ไปทำปฏิกิริยาต่อนะครับ ส่วนในภาวะเบสนะครับ เราจะดึง อาร์ ซี โอ เอช ตัวนี้ไปเกิดปฏิกิริยาต่อนะครับ อ่าและขั้นตอนถัดมาครับ ก็จะเป็น อาร์ ซี โอ เอช ใช่ไหมครับ เราจะรวมกับไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น ไอ อาร์ ซี โอ โอ ลบตัวนี้ครับ แล้วก็ เอช ทู โอ นะครับ อันนี้ อันนี้คือปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเอไมด์นะครับ อ่ะจบปฏิกิริยาทุกปฏิกิริยาของเคมีอินทรีย์แล้วนะครับ ผู้เรียนมีหน้าที่ไปทบทวนปฏิกิริยาทั้งหมดนะครับ แล้วก็เรื่องที่เราเรียนไปก่อนๆด้วยก็คือ ตั้งแต่ ประเภทของสารชื่อหมู่ฟังก์ชัน ชื่อประเภทของสารสูตรโมเลกุลของสารนะครับ ในคลิปแรกๆ แล้วก็การอ่านชื่อสารแต่ละประเภทนะครับจำชื่อเฉพาะหรือ ชื่อสามัญของสารด้วยนะครับ แล้วก็ ทบทวนเรื่องไอโซเมอร์แล้วก็สมบัติของสารนะครับ แล้วก็เรื่องปฏิกิริยาทั้งหมด ในคลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นเอ่อในเป็นแนวข้อสอบเก่านะครับ มีอยู่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ข้อนะครับ งั้นคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ